ยุคนี้ผู้หญิงสามารถเป็นผู้นำได้หรือไม่ สาวๆ หนุ่มๆที่โครงการจตุจักรกรีนวินเทจจะมีความคิดเห็นว่ายังไง ไปฟังกันเลยครับ
เป็นได้ค่ะ ผู้หญิงก็ทำงานเหมือนผู้ชายได้แล้วอะค่ะ
คิดว่าได้ค่ะ ผู้หญิงก็ มีความสามารถทัดเทียมกับผู้ชาย ผู้หญิงเป็นคนรอบคอบใจเย็น ในเรื่องของความรักไม่ควรมีใครแบบนำใครควรจะแบบจับมือแบบไปพร้อมๆกันพูดคุยกัน
หนูคิดว่าได้นะคะการงานแล้วก็หน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงเราก็จะดูแลทางด้านการเงินได้มากกว่า ผู้หญิงมีความละเอียดอ่อนมากกว่าผู้ชายค่ะ จะมีความใส่ใจมากกว่าผู้ชายมากเลยค่ะ
สิทธิเท่าเทียมกันนะครับ ไม่ว่าใครก็เป็นผู้นำได้ครับ แฟนผมอย่างเงี้ยผมก็พยายามให้มันเท่าเทียมกันนะครับ มันไม่อยากจะให้ใครนำใครมากกว่าครับ ไปด้วยกันดีกว่าครับ
เป็นได้ค่ะ ผู้หญิงเดี๋ยวสมัยเนี้ยค่ะเก่ง
รักคืออะไร